สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า อยู่บ้านพ่อตา อยู่บ้านพ่อยายเอ๋นี่ล่ะจ้า อยู่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดจ้าพี่น้อง อันพ่อใหญ่ลาวอยากมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาจ้า อยู่แต่ในเมืองหลายมันอุดอู้พี่น้อง พ่อใหญ่เลยว่าพาข่อยออกไปเบิ่งนาพ่อเจ้ากันนะพะนะ นี่จ้า นาก็นาติดบ้านดอกจ้าพี่น้อง นาติดบ้าน นี่จ้ะ พู้น อันนั้นสิเป็นหลังบ้านพ่อยายเอ๋จ้ะนะ หลังบ้านพ่อยายเอ๋ เห็นแต่หลังคา หลังคาสังกะสีนะจ้ะ นี่ล่ะ นี่ก็เป็นที่ที่ยายเอ๋ถมไว้จ้ะ ถมไว้หลายปีแล้วพี่น้อง 7-8 ปีแล้ว บัดนี้สามียายเอ๋มาเสียเนาะ ยายเอ๋เลยพักโครงการเฮ็ดบ้านไว้จ้ะ บัดนี้อยู่ต่อมายายเอ๋ก็มาอยู่มาพ้อกับพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่ก็เลยอยากมาเบิ่ง หาเทื่ออยากสานต่อจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งไว้นี่ล่ะ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง ลมเย็นวีวีจ้ะ เป็นตานอนเว็นดีคักยังว่า เป็นหมู่บ้านเนาะ บัดนี้ข้างหน้านี่สิเป็นหนองแหมพี่น้อง หนองหมู่บ้าน หนองใหญ่ๆ แหมจ้ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันบกแล้ว มันสิมีหนองบัวมีหยังจ้ะ มึง นี่ ยายเอ๋ว่าบรรยากาศมันดีแหมจ้ะ ตอนที่ยายเอ๋มาถมที่ตรงนี้ไว้น่ะ ยายเอ๋คิดว่ายายเอ๋สิเฮ็ดบ้าน แล้วก็หันหน้าบ้านมาใส่ทางหนองแหมพี่น้อง ให้มันลมรับลมเย็นแหมจ้ะ เห็นบ่ อันนี้หนองหมู่บ้านจ้ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันบก บัดนี้มันสิมีอันสาบัว มีบัว มีหยังหลายๆ จ้ะ แต่ว่าคันยามเวลาน้ำมันขึ้นจั่งซี้ มันก็สิขึ้นมาสูงคักเลยจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ เบิ่ง ยายเอ๋สิให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้สิเป็นข้างหน้าเนาะ พี่น้องเอ้ย ลมเย็นดีคักจ้ะ เบิ่ง <laughs> ลมเย็นคัก ทั้งลมทั้งแดด แต่ว่าก็บ่ฮ้อนจ้ะพี่น้อง ลมเย็น มา 2 เดือน 2 เดือนครึ่ง
มา 2 เดือน
โอ้ย เบิ่ง
เอาไปญี่ปุ่นกินมันปลูกว่าบุ
บักมี่ บัก
มันมี่ มาให้ได้สุกไหมจอย
อันนี้บ้านนา
มันอยู่จ้ะ 2 เดือนมันสิท่อมสุกอยู่ดอก จังสิฝากลุงเข็มเข้าไป
เออ กล้วยแม่ยาย อันใบตองแม่เจ้าคือบ่ตัดขาย ใบตองงามงาม
ตองอันนี้กินไม่ได้
เอาเหรอ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮานี่เป็นตาอยู่อีหลี เย็นสบาย เจ้าอย่าต่อยเด้อ เจ้าอย่าต่อยเด้อยาย ข่อยบ่เอา <laughs> นี่ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาเบิ่งอันไฮ่เบิ่งนาจ้ะ มาเบิ่งอันสวนที่เขาเจ้าคนรู้จักกันจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสวนผสม อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ อันนี้อันเป็นหนองสา ลาวเลี้ยงปลาจ้ะพี่น้อง ของเอื้อยเพิ่น ลมเย็นดีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง บริเวณสวนเพิ่นพู้น ฝั่งทางพู้น เป็นป่ากล้วยป่าหยัง ลมเย็นดีจ้ะ เย็นสวยสวยอยู่พี่น้อง อยู่ทุ่งนา นี่นะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะ เย็นดีดีพี่น้อง พุ้น พ่อใหญ่ข่อย อุ้ย พี่น้องเบิ่งน้ำเต็มงานนาอยู่จ้ะ อากาศแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้ะ ท้องไฮ่ท้องนาบ้านเฮา บรรยากาศดีคัก เป็นตาสอนฮวกเนาะพี่น้องเนาะ ยายเอ๋กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ได้ของฝากจากพี่สาว ที่ยายเอ๋ไปเบิ่งสวนฟาร์มลาวล่ะจ้ะ ยายเอ๋กะลอกเปลือกข่าแล้วกะตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับของฝากจากคุณน้าสาวของยายเอ๋เนาะจ้า ยายเอ๋ออกเมือบ้าน ลาวก็เอาต้นไม้มงคลต้อนยายเอ๋จ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นของฝากของต้อนจากพี่สาวบ้านเดียวกันกับยายเอ๋จ้า เอื้อยมนเนาะ ลาวเฮ็ดไฮ่นา สวนผสมเฮ็ดโคกหนองนาจ้ะพี่น้อง ลาวก็เลยเอาข่ากับตะไคร้ต้อนยายเอ๋ ขอบคุณหลายๆ จ้า จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายเอ๋ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋เนาะจ้าเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า